สวัสดีครับอยู่กับ Xenxold Channel นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ผมเก็บเงินสะสมนะครับ วันละหนึ่งร้อยบาทนะครับมาเป็นเวลา หนึ่งเดือนนะครับ ก็ได้เท่ากับ สามพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพา ตัวผมเองมา shopping นะครับ หลังจากเก็บหอมรอมริบมานะครับหนึ่งเดือนด้วยกันนะครับเราจะมาดูว่าผมจะ ซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ในเงินที่ผมเก็บมาเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ชั้นสามก่อนเลยดีกว่าโดยจำนวนเงินที่เรามีแบบอย่างมหาศาลนะเดี๋ยวเดินตั้งแต่ชั้นชั้นสามขึ้นไปยังชั้นห้าเลยนะดูว่า สามพัน บาทเนี่ยจะใช้หมดไหมเผลอๆหมดตั้งแต่ชั้นแรกละ คือจริงๆอ่ะผมมีในใจแล้วนะว่าแบบ จะซื้ออะไรอ่ะแต่ว่า เผื่อมันมีอย่างอื่นล่อตาล่อใจกว่าอะไรเงี้ยน้องๆหนูๆเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นตัวอย่างได้นะอาจจะไม่ต้องวันละร้อยก็ได้อาจจะวันละยี่สิบเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่ละหกร้อยนะฮะ แต่หกร้อยมาที่นี่น่าจะซื้ออะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่า บางทีเรามาเดินเรามาเดินดู ร้านแบบนี้เราก็ต้องแบบ ดูของเป็นประมาณหนึ่ง ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่า อะไรของแท้อะไรของปลอมเพราะว่าบางทีอ่ะที่ผมเห็นก็มีของปลอมด้วย มันก็ต้องใช้ประสบการณ์ไม่ใช่ประสบการณ์การซื้อบ่อยนะประสบการณ์การโดนโกงมานะครับ แล้วเนื่องจากงบเรามีจำกัดใช่ทริคของมันก็คือเราเจออะไรที่ชอบใช่ เราเซฟไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะเผื่อมันมีที่ดีกว่า นะฮะวิธีประหยัดงบนะฮะแล้วเราต้องเลือกสิ่งที่แล้วเราก็เอามาชั่งใจฮะว่า อะไรที่เราชอบที่สุดแล้วค่อยกลับมาซื้อ จริงๆร้านนี้เจ๋งมากเลยนะเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับพวก เสื้อผ้า workwear พวก Carhartt อะไรพวกเนี้ย แบบ แน่นแบบ แน่นจัดเลยอะ ซึ่งผมก็แอบเล็งไว้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเกินงบนะฮะ อย่างตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งไม่รู้ว่า คนกรุงเทพอย่างเรา จะได้ใส่เมื่อไหร่นะฮะ ไม่หนาวสักที นี่คือง่ายแล้วนะ สามพัน ผมเห็นช่องอื่นเขาทำกันงบห้าร้อยพันหนึ่งนี่แค่ชั้นสามนะ ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตวนไปวนมา ไม่ถึงไหนสักทีเนี่ย เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นสามเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ไปไหนเลยแต่ว่าอยู่อีกร้านหนึ่งที่บอกว่า ดังมากๆนะฮะในตึกแดงนะครับก็คือร้าน Hyper Totally นั่นเองนะครับร้านนี้ขายแบบ street brand นะ Supreme Bape แบบ เยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น เสื้อสเวตเตอร์หรือรวมไปถึงหมวก Stussy รองทงรองเท้าอ่ะคือมาร้านเนี้ยคือแบบ ได้ตั้งแต่หัวยันตีนนะครับหลอกไปเลยอ่ะ
Yes!
แต่ที่สำคัญนะฮะ แม่งก็เกินงบอีกแล้ว ผมว่านะ ฝั่งตรงข้ามจะมีอตกอยู่ ไม่รู้ปิดไปยังเดี๋ยวไปซื้อตลาดนั้นดีกว่า นี่ใช่ป่ะสมมติว่าผมเจอนะตัวที่ถูกใจฮะ สมมุติผมเจอตัวนี้ฮะผมชอบตัวนี้ฮะ ไซส์ L ใส่ได้ฮะ เดี๋ยวถามราคาพ่อค้าปุ๊บใช่ save ไว้ก่อนนะ save ไว้ก่อนเผื่อมีถูกกว่านี้เผื่อมีแบบ โดนกว่านี้เพราะว่า งบเราน้อย อันนี้เท่าไหร่อะครับพี่ ตัวนี้พันแปดถ้าเราซื้อพันแปดใช่ปะ เชี่ยกูเหลือพันสองพักไว้ก่อน แต่เขาอาจจะลดได้อะคือพ่อค้าใจดีผมผมเคยมาตีสนิทไว้ละ แต่เดี๋ยวเราเก็บไว้ในใจก่อน แล้วตัวนี้ครับ อ๋อสองพันแปด ตัวนี้สองพันแปดเฮ้ยเมื่อกี้ อันนี้เท่าไหร่นะ พันแปด พันแปดเหลือพันสอง อันนี้สองพันแปด เหลือสองร้อยค่าแท็กซี่กลับบ้าน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เก็บไว้ก่อน ชั้นสามผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสี่ต่อ จริงๆชั้นสามผมก็ save ไว้แล้วนะแต่ว่าน่าซื้อได้อย่างเดียว มีแบบมีขายาว
แว่นไม่ได้ปิดร้านเลย
ใหญ่ๆป่ะครับ แบ็คจี้แบบใหญ่ๆ
ลองเลือกดูได้เลยครับมีราวก็มีครับราว
อืม จริงๆเวลามา shopping เราต้องมีในหัวก่อนว่า เรา ที่บ้านเราขาดอะไรเรายังไม่มีอะไรนะเพราะว่าสมัยก่อนผมเคยละ ซื้อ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 ไปกลับไปถึงบ้านอิซ่า มีซ้ำกัน จริงๆตัวนี้ก็สวยแต่ว่า ผมมีคล้ายๆกันแล้วก็เลย เอาจริงๆกูก็ไม่รู้ว่ากูหาเดินหาอะไรอยู่นะ แต่แบบว่า ร่างกายต้องการแบบ ของใหม่ๆอ่ะเพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลยมาแบบ นานพอสมควร เห็นปะร้านนี้ก็มีเบบเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเบบ ร้านนี้ขายเท่าไหร่ สองพันสองเก้าสิบ พอๆกัน พอๆกันนะ
เอาไปก่อน เอาเพลิน่าไปก่อนถ้ามันไม่มีให้ซื้อเพลิน่า
คือผมพยายามเลือกที่แบบว่าผมชอบจริงๆอ่ะเพราะว่า เคยเลือกเพราะสวยแล้วแบบเห็นแว็บแรกแล้วสวยอ่ะพอกลับไปอ่ะ มีหลายตัวมากเลยทุกวันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะเป็นปีแล้วอ่ะยังไม่ได้ใส่เลยก็มี
จริงๆ hoodie ไม่ได้จริง hoodie ก็ราคาถ้ามือหนึ่งก็ ในช็อปก็ไม่ได้ราคานี้อยู่แล้วในช็อปเสื้อยืดก็ยังไม่ค่อยได้
จริงๆตัวนี้ก็แปลกดีนะ สองพันสี่นี่ขนาดผมตั้งงบมาแบบสามพันแล้วนะ สงสัยต้องเก็บอีกสักหกเดือนอ่ะค่อยมาใหม่
เลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่อะครับพี่
ตัวนี้พันแปดเก้าสิบค่ะคาวิทเอาลงมาดูไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเห็นอยู่ แล้ว Supreme สีดำ
Supreme ตัวนี้พันแปดเก้าสิบเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ไซส์ L แต่ว่าอกประมาณ เอ็กซ์ แอล ไทยค่ะ
ขอขอดูหน่อยได้ไหม
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เป็น Supreme ที่ราคาดีนะราคาดีเลยพันแปด แต่อย่างที่ผมบอกแหละ save ไว้ก่อน ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
อันนี้ของแท้เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ ของแท้มือสองสภาพดีค่ะ
แล้วไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สามพันเก้าเก้าสิบมันจะเป็นงานศิลปะ
อืมทำไมตัวนั้นถึงถูกอ่ะ
ตัวนี้มันเป็น feel เหมือนคล้ายๆลายปกติที่เขาออกแบบมาค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นลายศิลปะ มันก็เลยจะมีราคาขึ้นมา
อืม จริงๆร้านนี้ผมก็เคยมาดูนะราคาดีเหมือนกันครับ จัดว่า มีหลากหลายแนวให้เลือก มีตั้งแต่ถูกแบบยันแพงใช่ป่ะพี่ มีตั้งแต่ราคาถูกยันแพงเลยฮะ
ใช่ครับ มีตั้งแต่ร้อยหนึ่งถึงหลักพันหลัก ได้ครับ มีราวพี่เยอะเลย
พี่เขาบอกมีตั้งแต่หลักร้อยนะถึงหลักหมื่นเลยนะครับ แต่เราก็จะแบ่งไว้แล้วเหรอพี่
มันส่วนใหญ่มันจะมีป้ายราคาบอกหมดเลยครับ
อ๋อแต่ไม่ได้แยกประเภทใช่ป่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นร้อยหนึ่งก็จะอยู่ข้างนอกหมดเลย ตัวละร้อย ดูก่อนได้ครับพี่
<laughs> นี่ผมพามาดูอีกร้านหนึ่งลุงมีกางเกงยีนแบบ ใหญ่ๆปะขายาว
มีครับน้อง
มีสีแบบสนิมสนิมมีปะ
มีอย่างเงี้ยน้อง
ไหน
นี่ครับ
มันใหญ่ไหม
ยังมีอย่างเงี้ยน้อง ไอโค
อ่า แต่ขาสั้นจะเยอะกว่าใช่ปะ
ขายาวก็เยอะน้อง น้องใส่เอวเท่าไหร่ฮะสามสิบ
สามหกสามอุ้ยจริงๆผมเอวแค่สามสิบเองแต่ว่าสามหกก็ได้ผมรัดเข็มขัดเอา
เอาถึงว่าแท็บไหมส่งแพ็กกี้
ขอดูหน่อย สีอะไรอ่ะ
สียีนน้อง
สูสียีนที่บ้านผมมีเยอะแล้วดิ
อืม อยากได้สีอื่น
เอออยากได้สีแบบ สนิมสนิมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ Academic น้อง ยี่ห้อฮิปฮอปเก้าศูนย์เลย ชอบไหม L สามสิบสอง
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
อยากได้สีสนิม วันนี้ก็สวยนะ
อ๋อไม่เอา
ไม่ชอบหรอก
สีดำนี้เหรอเฮ้ยสีดำนี้ก็
สีดำ
สีดำมียังวะ
สีน้ำตาลชอบนะน้อง เอลสามสี่ ให้น้อง ชอบไหม น้องเอาตัวนี้มาตัวนี้สวยแฟชั่นเดี๋ยวพี่ให้เก็บให้ดูขายาว
ฮะลุงเขาขายของเก่งมากนะครับ สุดยอดนะฮะ
ให้น้องนั่นแหละ
มาร้านลุงทีไรเสียเงินทุกที
สวยนะน้อง
อันนี้เท่าไหร่
เอาไหนพันสอง
เอวเท่าไหร่
สวยมากเลยน้อง
สามสี่เหรอ
น่าจะสามสี่สามสี่ครับ มีตลกด้วย โอ้มีนี่ด้วย เด็กมันเล่นกันได้ กลางไง
ลุงก็ขายของเก่งมากนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆว่าสวยปะ
สวยมากเลยหนุ่ม
แต่อย่างที่บอกนะครับเท่าไหร่นะ
ให้พันสอง
พันสองนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยสักแป๊บหนึ่งนะลุงจะให้เหลือแปดร้อย
ใช่ ฮะไม่ได้หนุ่ม เข้ากับสไตล์น้องเลย พี่ว่านะ
เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งลุง ลุงเขาบอกพันสองเดี๋ยวเรา จะต่อได้อีกนิดนึงแต่ว่าผมกำลังแบบ ชั่งใจอยู่ว่า ซื้อดีป่าวะ เพราะว่ากางเกงยีนที่บ้านแบบมีเยอะแล้ว เราก็แบบมันยังไม่ใช่สีที่เราตามหาด้วยแต่ว่า แต่ว่าด้วยแบบดีไซน์มันก็แปลกอะแล้วมันก็แบบ ไม่เหมือนใครอะ ก็น่าสนใจ จำไว้ก่อนร้านนี้ชื่อว่า แอตตาสโตร์นะครับก็ขายสตูซี่เยอะเหมือนกัน จริงตัวนี้ก็ดีอยู่นะ ป้ายคอโดนตัด แต่ว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบ เพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่า มึงไปเก็บตังค์มาใหม่ดีกว่า จริงๆอ่ะถ้าเกิดดูผมตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะผมเคยมาถ่ายแล้วนะตึกแดงอ่ะ ซึ่ง พ่อค้าเขาก็บอกกันว่ามีหมื่นก็หมดหมื่นนะจริงๆแต่อันเนี้ยคือผม ก็ทำมาสนุกสนุกแล้วกันนะครับอย่าดูแล้วอย่าไปแบบคิดมากนะฮะเพลินๆ ก็ดีนะ แต่มันเป็นสีเทาอะดิ คิดดูนี่กินเวลามาแบบ ชั่วโมงกว่าแล้วปะ จะสองชั่วโมงแล้ว เพิ่งเดินมาได้ชั้นเดียว ที่ผมพยายามแบบ แวะทุกร้านที่ผมคิดว่า ผมต้องเสียตังค์นะเว้ย แต่ก็ยังแบบ เซฟไปก่อน เพราะว่าจริงๆผมคิดผมมองว่า ไอ้ที่มันสวยๆอ่ะ มันจะเกินกติกาเราไงเข้าใจปะ จริงๆผมยังมีไพ่เด็ดเหลืออยู่สักประมาณแบบล้านสองล้าน อาจจะอาจจะได้ แล้วอย่างนี้ขายกี่บาท
อันนี้เมื่อก่อนขายพวกห้าร้อยหกร้อยครับ แต่เนี่ยเอามาเซลล์เลย เพราะว่าเสร็จจากงานเสื้อบอลหมอไปขายงานเสื้อบอลด้วย
อ๋อ
เสร็จก็คือแบ่งลูกค้าไปเลยสามร้อยสำหรับใส่เชียร์
สามร้อยเหรอ
ใช่ครับก็จะมีพวกเดียวด้วย
เฮ้ยแต่ผมผมมีที่บ้านนะอานา
ประมาณกี่ตัว แต่ก็ต้องดูว่าเขาเอาอีกไหม
มีตัวเดียว
โอเค เพราะว่าเขารับแบบ สิบยี่สิบตัวเลย
จริงเหรอ
นี่มาขายราคาแบบแบ่งจริงนะครับ เพราะว่าทุนอ่ะผมได้มากกว่านี้ ผมซื้อมาเกินแล้ว
อืม
แต่นี่เอามาเซลล์แบบ ครับ
เออเนี้ยคืออยากรู้ไงว่าแบบเห็นที่ร้านเรามีเยอะมากเลยก็อยากรู้ว่ามี
มีเชียร์ แล้วก็มีทั้งงานไทยงานญี่ปุ่นครับ แต่นี่เป็นเชียร์ญี่ปุ่นเลยครับ
อ
สืภาพดีเป็น
ม
deadstock เลยขายดี
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ผมก็มาเจออีวิสุนะครับ แต่งบเราอย่างที่บอกนะย้ำตั้งแต่ต้นละ ไม่ได้เครียดเพราะเลือกเสื้อผ้านะนี่เครียดเพราะงบ จริงๆก็สวยแล้วก็ลายแปลกด้วย ปกติแบบ ส่วนมากเขาจะเขาจะเป็นลายนี้กัน ลายแบบยาวๆอ่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นลายแบบ ซึ่งพอใส่เอวต่ำ กองกองอ่ะมันก็เห็นนะมันก็ยังเห็นลายนี้อยู่อ่ะ แต่ว่า แม่ค้าเขาเปิดมา สองพันห้าถ้าเราซื้อสองพันห้าใช่ไหม เราก็จะเหลือแค่ห้าร้อย ห้าร้อยไปทำอะไรวะ สูตรเดิมเลย จดไว้ก่อน ชั้นสี่ผ่านไปนะครับ ก็ยังไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นห้าละตอนนี้ เราต้องเดินให้ดูให้ทั่วห้างก่อน ด้วยความที่งบเรามีจำกัดใช่ไหมเราต้องเดินให้ทั่วห้างก่อน จะได้รู้ว่า ตัดสินใจอะไรจะได้ไม่ผิดพลาด สมมุติใช่ไหมสมมุติว่าเมื่อกี้เราซื้อ เอลวิสูสองพันใช่ป่ะ แล้วเราก็มาซื้อเสื้อเซลล์นี่เขาบอกว่าเก้าสิบเขาบอกว่าเสื้อเก้าสิบเซลล์ร้อยห้าสิบ มันก็จะได้ชุดหนึ่งพอดีนะนะครับหลังจากที่ขึ้นมาชั้นห้านะครับผมก็จะเดินมาตรงนี้เลยเป็นร้านที่มี แบรนด์ที่แบบเขาฮิตกันอยู่คณะขนาดนี้คือมีครบเลยอะตั้งแต่แบบ Stussy Supreme ยันแบบ BAPE เสื้อวินเทจเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย แจ็คเก็ตโปโลโหแบบครบอะแล้วก็ เพิ่งแบบขยายร้านด้วยนะครับจาก ที่เก่านะ ก็คือแบบมาร้านเนี้ยรับรองว่าผมคิดว่าผมก็น่าจะ เสียตังค์แล้วแหละมาร้านเนี้ย เพราะว่าถ้าไม่ได้วันนี้นะ ก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เนี่ยดูดิ Stussy ก็มีทั้งแบบ งานใหม่งานเก่าเลยนะก็มี แถมน้องเขาใจดีด้วยนะครับน้องเขานี่คือแบบว่า เวลาเราต่อราคานะน้องเขาก็จะ ทักไปคุยกับพี่ชายเขาพี่ชายเขาเป็นเจ้าของร้าน ช่วยเราต่อด้วย คือเอาจริงๆอ่ะถ้าผมไม่ได้กำหนดงบอ่ะ ผมว่าน่าจะจบตั้งแต่ชั้นสามแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยพอมันมีเรื่องงบเข้ามาเกี่ยวใช่ป่ะ มันมีอะไรที่แบบ ขวางกั้นเราไว้อยู่อ่ะมันก็เลยยากนิดนึง สวยไหม เบบ เมื่อกี้เมื่อกี้แล้วตอนอยู่ชั้นสามอ่ะ มันก็มีเบบเหมือนกัน รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะราคามันจะประมาณ สองพันแปด พันแปดอะไรประมาณเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มี อีกร้านหนึ่งรู้สึกจะก็ประมาณเนี้ยสองพันอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเรามาถามราคาเขาก่อนดีกว่าว่าเท่าไหร่ ผมก็ตัดสินใจละ ซื้อตัวนี้ แล้วก็ ถุงเท้าด้วยหนึ่งคู่ ตัวนี้นะครับ พี่เขาให้เท่าไหร่นะ
พันพันสี่ค่ะ
พันสี่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคราคาโอเค แล้วก็อันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค เอาสองอย่างครับ
เป็นพันแปดเจ็ดสิบ
อ่าพันแปดเจ็ดสิบโอ้ยบวกเลขไวซะด้วยน้องเขา พันแปดเจ็ดสิบนะครับ พันแปดถ้วนได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ เท่ากับเราก็จะเหลืออีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ โอ้ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ซื้อ เป๊ปและถุงเท้าสตูซี่ไปนะครับ เป็นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทด้วยกันนะครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าผมมาเล็งกางเกงไว้แล้วที่ชั้นสี่ แต่ว่าพ่อค้าเขาให้เขาลดให้สุดๆเนี่ย ได้ที่ สองพัน บาท ซึ่งถ้าเราซื้อตัวนั้น สองพัน กับไอ้นี่อีก หนึ่งพันแปดร้อย มันก็จะเกินงบไงเพื่อนๆแต่ว่า ถ้าไม่ได้กางเกงตัวนั้นก็ ผมก็นึกไม่ออกแล้วอะไม่รู้จะซื้อตัวไหนแล้วจริงๆป่ะ เพราะเราเพราะเราก็อยากจะซื้อไปในในสิ่งที่เราแบบ ได้ใส่จริงไงเข้าใจไหมเอาละครับผมก็เดินกลับมาที่ชั้นสี่นะครับก็คือร้านเดิม คือใจมันมุ่งแล้วอ่ะเห็นอะไรอย่างอื่นก็แบบ มันก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะ เราคิดดูดิ อีวิสุ สองพัน แต่เอาจริงๆมันก็เกินงบที่เราตั้งไว้แหละแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ยังไงมันก็เงินเราเหมือนกัน ก็ จัดไปครับ
ตัวนี้นะคะ
สองพันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลดสุดๆแล้วสองพัน นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็โอเคนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ แถมถุงเท้ามาด้วยนะครับก็ถือว่า ครบชุดนะ แต่ว่ามันอาจจะเกินงบที่เราตั้งไว้สักนิดนึงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ ลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย